ก็จะมีปุ่มแดงๆแล้วก็มีดาวแล้วก็มีปักหมุดไหมค่ะพี่น้องเข้าไปกดหมองใดค่ะพี่น้อง คุณแฉลก กดใจดวงใจดวงที่สี่ให้แล้วนะคะขอบคุณ ว่าลงปิดบ้านนี่แหละค่ะ ขอตัวค่ะขอบคุณค่ะคุณ ขอบคุณค่ะคุณสิริภาบุญเพ็งค่ะ กำลังรับชมค่ะขอบคุณน้องแหม่มจ๋าค่ะส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณแหม่มจ๋าค่ะคุณน้องแหม่มคำพิพัฒน์นะคะ คุณยุวรัตน์คำพิพัฒน์ กำลังรับชมขอบคุณมากๆนะคะแวะมาเพิ่มพลังบวกคุณค่ะคุณแม่จำรัดค่ะ นะคะน้องรัตนาหนูขอตัวก่อนนะคะน้องรัตนาก็ มาหน้าเพจแวะทักทายจ้าพี่สาวค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณน้องแหม่ม นะคะแม่ครูก็ลงตามปกติแหละค่ะพี่น้องภาพนิ่ง แต่ว่าผลออกมาแต่ละวันไปดูแล้วกับบ่ได้รายได้จากเทือค่ะพี่น้องโบนาพรเกตแก้วกำลังรับชมขอบคุณคุณธนาพรเกตแก้วมากนะคะ ขอบคุณ ว่าลงปิดบ้านนี่แหละค่ะ ขอตัวค่ะขอบคุณค่ะคุณ
170 330 670 303
นะคะน้องแหม่มจ๋าก็ ส่งรูปหัวใจให้เหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ทางนั้นหนาวไหมเนาะทางสมุทร <coughs> สาครหนาวหรือเปล่าคุณแฉลก นะคะคุณพ่อขอบคุณค่ะน้องแหม่มจ๋าค่ะคุณธนาพรเกตแก้วก็กำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะ วันศุกร์ค่ะมาทักทายยืนยันตัวตนกับพี่น้องของเราค่ะ บ้านในช่องนี้ก็ยังมี คนทักค่ะคุณพ่ออินคำก็สวัสดีคุณสุขีนะครับ ดี คุณแม่สังวานสวัสดีจ้านะคะคุณแม่สังวานยายน้อยก็ส่งไม่เป็นแต่ว่าคุณตาต่อยค่ะพี่น้องค่ะคุณวันนะนี่แหละค่ะ ไปดูเพื่อนนั่นลำให้ดูเพื่อนร้องเพลงให้ฟังทุกวันค่ะ แต่ก่อนที่แม่ครูทำมาก็ทำเหมือนกับที่แม่ครูทำทุกวันล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสวัสดีคุณแม่สังวานมาทักทายยามเย็นนะจ๊ะนะจ๊ะค่ะคุณปัดก็สวัสดีจ้าสวัสดีทักทายกันนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแหม่มจ้าสวัสดีค่าอีกอยู่บอกเพื่อนบอกเรา ว่าให้เราไปตั้งค่าอีกหรือเปล่าหรือยังไงพี่น้องคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็สวัสดีคุณสุขีนะคะ นะคะน้องปีดาก็ทักทายคุณสุขีค่ะคุณสุขีค่ะ ขอบคุณมากค่ะแวะซื้อกับข้าว อยู่ก็จะนั่งเป็นเพื่อนนะคะแวะซื้อกับข้าวเสร็จแล้วค่ะไหนเนาะค่ะ ค่ะเรามาเป็นเพื่อนกันจับมือไปด้วยกันค่ะ5 นาทีมันมืดแล้วไหมค่ะบ้านพี่น้องมืดบ่ค่ะบ้านแม่ครู่มันสิมืดแล้วไหมค่ะ6 โมงแล้วแต่ก่อนมันยังไม่มืดค่ะ6 โมงมันค่ะเราจะไปคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้เราต้องอาศัย เพื่อนพี่น้องมาให้กำลังใจค่ะ ทักทายกันค่ะคุณยุวรัตน์ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้ว นะคะต้องขอโทษขออภัยไม่ได้ นะคะทางหนองบัวลำพูตอนเช้าๆก็อากาศก็หนาวแล้วมากค่ะ นะคะคุณแฉลกก็ยินดีได้รู้จักกับพี่แหม่มจันเทียนก็สวัสดีคุณตาต่อยเด้อค่ะคุณวันนะค่ะคุณตาต่อยไปหรือยังเนาะคุณตาต่อยค่ะโบนัสไหมค่ะไม่ได้เลย คุณนกขนมโบราณ สวัสดีทักทายคุณปัดนาบำรุงนะคะคุณนกขนมโบราณ มีทุกอย่างเลยค่ะพวกหมูพวก เป็ดพวกไก่นะคะมีทุกวันสดสดทุกวันค่ะค่ะ คุณแหม่มจ๋าก็กำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะคุณแหม่มจ๋าค่ะ ช่วงนี้มันก็มีหน่อไม้เนาะค่ะมีหน่อไม้มีเห็ดแล้วก็มีปลาค่ะพี่น้อง นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะวันนี้แม่ครูก็ขอ ปิดบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะจ๋าค่ะ นะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ นะคะ คุณแฉลกยินดีได้รู้จักกับคุณพี่แหม่มจ๋านะคะคุณแฉลกก็ยินดีได้รู้จักกับคุณพี่แหม่มจ๋าค่ะ สวัสดีคุณมนเทียนค่ะ ตลาดเพราะว่าช่วงนี้ตลาดของเราก็ยังมีอยู่หน้าบ้านนะคะคุณแม่หนูแดงค่ะ ตลาดกับ บ่ได้ไหมค่ะของพี่น้องเป็นบ่ของแม่ครู่ละเป็นเดี๋ยวนี้เดือนนี้ค่ะ อันนี้ก็เดือนเป็นเดือนตุลาใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะช่วงนี้พี่น้องเราก็กำลัง ทำกับข้าวให้ค่ะคุณพ่ออินคำค่ะ แม่มนเทียนก็สวัสดีทักทายค่ะ ป่าแล้วค่ะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวขีแก้วมีสีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ สุขีแก้วมีสีค่ะ นะคะ พี่น้องคะเป็นมาวันศุกร์ค่ะมาทักทายยืนยันตัวตนกับพี่น้องของเราค่ะ บ้านในช่องนี้ก็ยังมี คนทำให้ครูเอาลงก่อนจะได้เห็นหน้าโทรศัพท์ยังไงหน้าเด้อมันจะตกนะนี่ ค่ะโอเคค่ะโอเคได้แล้วค่ะเนี่ยมุ่นเทียนกระดำฮอตเตเลียววางได้ใดหนึ่งจ้า คุณเฉลกทักทายยามเย็นเช่นกันนะคะคุณพี่สิริภายินดีได้รู้คุณพ่ออินคำน้องแหม่มจ๋าก็อยู่ทางบุรีรัมย์นะคะคุณพ่ออินคำค่ะ คุณแม่ปิ่นทองก็ มา ค่ะน้องแหม่มจ๋าก็ส่งหัวใจให้สี่ดวงนี่แหละ ที่ไปขอกินกับคุณแม่มนเทียนนี่แหละ นะคะไปขอกินกับ ค่ะคุณพ่ออินคำก็สวัสดี คุณหนูแดงครับนะคะ คุณพ่ออินคำก็สวัสดี คุณหนูไปด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดี นะคะกินข้าวนะคะแวะซื้อกับข้าวก่อนจะกลับบ้านค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณพ่อยินคำยังนั่งเป็นเพื่อนอยู่ค่ะโปรไฟล์ของแม่ครูไม่ขึ้นค่ะพี่น้องก็เลยไม่รู้ว่าใครอยู่กับแม่ครูบ้างนะคะ แม่ครูเห็น แต่ก่อนที่แม่ครูทำมาก็ทำเหมือนกับที่แม่ครูทำทุกวันแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจค่ะ อันโปรฟัน ที่อยู่ในห้องและรอบห้องค่ะคุณแม่มนเทียนก็สวัสดีคุณชแลกนะคะ คุณแม่มนเทียนให้กำลังใจกันค่ะพี่น้องนะคะเราจะไปคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้เราต้อง ทางนั้นหนาวไหมเนาะทางสมุทร <coughs> สาครหนาว